ทำไมคนไทยไม่กล้าพูดนะคะผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะความอาย น่าจะกลัวด้วย กลัวผิด เสียงหัวเราะจากรอบข้างหรือว่ากลัวว่าฝรั่งจะไม่เข้าใจในที่เราพูดไปอะไรค่ะ คือหลักๆก็น่าจะเป็นเพราะความกลัวผิดมากกว่า This is a automatic gear. Okay. Move to R is reverse gear.
Mm-hmm.
Move to D is forward gear.
Okay.
ตอนเป็นเด็กเอาจริงๆคือตอนเป็นเด็กมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วค่ะคือภาษาอังกฤษน่าจะใช้เป็นคำมากกว่าอย่างเช่นคำว่าโต๊ะบันไดตู้อะไรพวกนี้ค่ะรู้เป็นคำแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นรู้เป็นรูปประโยคมากเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้มากค่ะ
แล้วเริ่มใช้ภาษาอังกฤษตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเราสามารถก้าวผ่านความอายได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อถ้าเริ่มใช้จริงๆอ่ะเริ่มใช้ตอนทำงานเลยค่ะเพราะว่าตอนเรียนก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอกับต่างชาติมากแต่ว่าพอเรามาทำงานปุ๊บอะค่ะในอาชีพของเราอ่ะมันจะต้องเจอกับต่างชาติเยอะพอเจอเยอะตอนแรกๆก็รู้สึกอายนะคะแต่ว่าพอทุกวันเราต้องคุยทุกวันเราก็ต้องแบบว่ามันต้องคุยมันจำเป็นจะต้องคุยมันจำเป็นจะต้องพบเจอเพราะว่าเราทำงานตรงเนี้ยค่ะ
แล้วเวลาที่ลูกค้าชาวต่างชาติเดินเข้ามาในร้านเนี่ยมีวิธีพูดยังไงกับเขาบ้างครับ
ตอนแรกเลยก็เราก็จะทักทายปกติเลยแล้วก็คือเราก็จะถามความต้องการของเขาว่ามีอะไรให้เราช่วยไหม Hello, can I help you?
Yes, I'd like to rent a car, please.
Yes. What kind of car do you want? Big one or small one, manual or auto?
I would like a smaller car. I think an automatic transmission.
Oh. We have bond full day and half day price.
All right.
เราก็จะแนะนำค่ะว่ารถของเราอ่ะจะมีแบบ full day นะจะมีแบบ half day ค่ะแล้วก็จะถามว่าเขาต้องการ small one or big one จะบอกรถค่ะแต่ละอย่างอย่างเช่น sedan pick up Cooper หรือว่า van เนี่ยค่ะเขา
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกความต้องการของเขามาก่อนนะคะ
เอาละครับเรามาดูรูปประโยคที่ใช้ในการทักทายชาวต่างชาตินะครับเช่น Hello, how can I help you? Hello, how can I help you? สวัสดีครับ ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้าง Hello, how can I help you? ลูกค้าชาวต่างชาติอาจจะบอกว่าฉันอยากจะเช่ารถนะครับก็คือ I would like to rent a car. I would like to rent a car. หรือ I would กลายเป็น I'd like to rent a ก็เชื่อมเสียง rent กับ a rent a car. I'd like to rent a car. I'd like to rent a car.
จากนั้นอาจจะถามลูกค้าชาวต่างชาตินะครับว่าต้องการเช่ารถแบบไหนนะครับ ก็คือ What kind of car do you want? โดยที่คำว่า kind แล้วก็ of เชื่อมเสียงกันได้ kind of เอาตัว d ของ kind นะฮะมาเชื่อมกับ of kind of อย่างนี้นะครับ จะฟังดูชัดเจนมากนะครับ What kind of car do you want? What kind of car do you want? หรือ What kind of car would you like? What kind of car would you like? จากนั้นอาจจะบอกเขาว่ามีรถแบบไหนบ้างนะครับ เช่น we have แล้วก็บอกนะครับ เช่น we have sedans, SUVs, pickup trucks and vans. Sedans ก็คือรถเก๋งนะครับ แล้วก็มี pickup trucks รถกระบะนะครับ แล้วก็มี SUVs SUVs ก็คือรถยนต์อเนกประสงค์นะครับ แล้วสุดท้ายก็มีรถตู้ก็คือรถตู้โอ้ไม่ใช่ครับ มั่วนะฮะก็คืออะไรครับ van นั่นเองครับ อย่าลืมครับตัว V นะครับ คล้าย for fun นะครับ ผสมวอแหวนนะครับ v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 an อ๋อชัดเลยครับ จากนั้นอาจจะบอกครับว่าเรามีบริการเช่ารถเต็มวันแล้วก็ครึ่งวันด้วยนะครับ ก็คือ we have a full day and a half day price. A full day price ก็คือเต็มวันนะครับ half day แน่นอนนะครับคือครึ่งวันนั่นเองครับ จากนั้นก็ต้องมีการถามถึงระยะเวลาที่เขาจะเช่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องทราบระยะเวลาเราก็จะถามเขาว่า how many day do you want to rent?
อ๋อ
เราก็จะถามเขาเขาก็จะตอบมาว่า one day, 2 day. How many day do you want to rent?
About 5 days, please.
Oh, 5 day, okay. Do you have international driver license?
I do, just a moment.
Yes. Could I see passport, please?
Okay, there's my driver's and there's my passport for you.
Ah, okay. Just moment, please.
Sure.
ใบขับขี่นี่สำคัญเลยค่ะ เราต้องถามก่อนเลยคือแบบว่าถาม do you have a driver license and passport คือต้องใช้สองอย่างคู่กันเลย
อ๋อ มีหนังสือเดินทาง passport นะครับ
ค่ะ
หรือใบขับขี่ driver's license หรือ
ใช่
driving license
ค่ะ
จากนั้นอาจจะถามว่าคุณอยากจะเช่ารถนานแค่ไหนนะครับ ก็คือ How long would you like to rent the car? How long would you like to rent the car? หรือถ้าจะถามว่ากี่วันก็คือ How many days would you like to rent the car? หรือสั้นๆนะครับก็คือ How long do you want to rent it? It ก็เป็นสรรพนามใช้แทน the car นะครับ How long would you like to rent it? เสร็จแล้วต้องถามเขาว่ามีใบขับขี่ไหมก็คือ Do you have a driver's license? อันนี้แบบประเทศอเมริกานะครับ ใช้คำว่า driver's license driver's license ส่วนประเทศอังกฤษใช้ driving license แล้วแต่คุณอยากใช้นะครับ driver's license หรือ driving license เสร็จแล้วถามว่ามีหนังสือเดินทางไหมก็คือ Do you have a passport? Do you have a passport?
I recommend the sedan for you. It is
Okay.
1,000 baht for one day.
Okay, perfect.
Yes.
All right.
Okay, I get a car for you. Please wait here.
Perfect. Thank you.
Okay.
Thanks.
แล้วหลังจากที่ลูกค้าได้เลือกรถแล้วนะครับ จะพูดยังไงกับเขาต่อครับ
อ๋อก็จะบอกเขาว่า go get a car for you, please wait a minute.
อ๋อ
ก็คือเดี๋ยวเราให้เขารออยู่ที่นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเอารถมาให้
อ๋อครับ จากนั้นอาจจะแนะนำไปเลยว่าเรามีรถซีดานที่อาจจะใช้ได้สำหรับคุณนะครับอาจจะเหมาะกับคุณนะครับ ก็คือ We have a sedan that might work for you. We have a sedan that might work for you. ต่อไปเป็นการบอกราคานะครับ เขาก็จะถามว่า How much does it cost? How much does it cost? ก็คือราคาเท่าไหร่นั่นเองครับ สังเกตการเชื่อมเสียงนะครับ ก็คือ does it, does it, does it. How much does it cost? หรือจะถามราคาต่อวันก็ได้ก็คือ How much does it cost per day? How much does it cost per day? How much does it cost per day? วิธีบอกราคาไม่ยากนะครับ ก็คือ it is ตามด้วยจำนวนบาทนะครับ ต่อวัน per day เช่น it is 1,000 baht per day. ถ้าเขาถามว่ามัดจำเท่าไหร่ก็คือ How much is the deposit? How much is the deposit? How much is the deposit? ถ้าจะบอกว่ามัดจำจำนวนเท่าไหร่นะครับก็คือ the deposit is ตามด้วยจำนวนบาทนะครับก็คือ the deposit is สมมุตินะครับ 3,000 บาท The deposit is 3,000 baht จากนั้นอาจจะบอกลูกค้านะครับว่าเดี๋ยวรอที่นี่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปเอารถมาให้นะครับ ก็คือ Please wait here for a moment. I will go and get the car for you. Please wait here for a moment. I will go and get the car for you.
It's your car.
Okay, great.
This is the key.
Mm-hmm.
Lock or open.
Okay.
Okay. Put the brake before you start.
Okay.
Okay. Okay. This is a power window.
Okay. Okay, it's right.
This is the windscreen wiper.
Perfect.
Okay. This is a automatic gear.
Okay.
Okay. Move to R is reverse gear.
Mm-hmm.
Move to D is forward gear.
Okay.
Okay. Move to P is parking gear.
Okay. All right.
โอเค เราก็จะพาเขาไปที่รถนะคะ แล้วก็จะบอกว่า I will show the control ก็คือเราจะอธิบายการทำงานของรถ แล้วก็อธิบายจุดต่างๆในรถอะค่ะ อย่างเช่น กระจกไฟฟ้า เราก็จะบอกว่า this is power window
อ๋ อ
this is a windscreen wiper ไอการทำงานของที่ปัดน้ำฝน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็จะอธิบายถึงเกียร์ this is gear automatic move the R is reverse gear move the D is forward gear ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
จากนั้นต้องอธิบายเกี่ยวกับรถนะครับว่ามันใช้ยังไงครับ เช่น I will show you how to use the car. I will show you show ในที่นี้ก็คือ show นะครับ หรือว่าสาธิตให้ดูนั่นเองครับ แสดงให้ดูนะครับ I will show you how to ก็คือวิธีที่จะ how to use ใช้นะครับ วิธีใช้ the car รถคันนี้ the car เสร็จแล้วอาจจะบอกถึงฟังก์ชันต่างๆ ในรถได้นะครับ เช่นถ้าจะบอกว่ารถคันนี้มีนะฮะแล้วก็บอกสิ่งที่มันมีเนี่ย ก็ใช้ประโยคง่ายๆนะครับว่า this car has แล้วก็บอกนะครับ เช่น this car has แล้วก็บอกนะครับว่ามันมีระบบล็อกอัตโนมัติก็ได้นะครับ ก็คือ this car has central locking. This car has central locking หรือ this car has power locks. Power locks หรือจะใช้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า vehicle vehicle ที่แปลว่ายานพาหนะ vehicle vehicle นะครับ เช่น this vehicle has air conditioning. This vehicle has air conditioning ก็คือมีแอร์นั่นเองครับ เอาละครับ เรามาสรุปรูปประโยคที่ใช้ในการทำอาชีพที่ร้านเช่ารถ Hello, how can I help you? Hello, how can I help you? I would like to rent a car. I would like to rent a car. We have a full day and a half day price. We have a full day and a half day price. How long would you like to rent the car? How long would you like to rent the car? How many days would you like to rent the car? How many days would you like to rent the car? How many days do you want to rent the car? How many days do you want to rent the car? How long do you want to rent it? How long do you want to rent it?
Do you have a driver's license? Do you have a driver's license? Do you have a passport? Do you have a passport? What kind of car would you like? What kind of car would you like? What kind of car do you want? What kind of car do you want? We have sedans, pickup trucks, SUVs, and vans. We have sedans, pickup trucks, SUVs, and vans. How much does it cost per day? How much does it cost per day? It's 1,000 baht per day. It's 1,000 baht per day. How much is the deposit? How much is the deposit? The deposit is 3,000 baht. The deposit is 3,000 baht. I will show you how to use the car. I will show you how to use the car. This vehicle has central locking. This vehicle has central locking. This vehicle has power locks. This vehicle has power locks. This vehicle has air conditioning. This vehicle has air conditioning.